รอบอยู่ผม airwavy นะครับวันนี้ครับผมจะมาสอนต่อภาพนะครับใน Photoshop นั่นเองนะครับสมมุติว่าภาพมันเอียงนะครับหรือว่าภาพมันที่แบบถ่ายเอียง แล้วก็อยากให้มันตรงนะครับซึ่งถ้าทำให้มันตรงแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะเราก็ต้องยืดภาพนะครับอ่าให้มันเต็มขอบตรงนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่านะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่สิบสาม แล้วนะครับอ่านะฮะเป็น อี พี ที่ สี่สิบสาม แล้วและคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับอ่าที่ผมจะลงประมาณนี้แหละ สองสาม วันลงนึงอาอาจจะถ้าว่างหน่อยก็ติดติดติดกันไปเลยนะครับก็ต่อจากนี้ไปก็จะอาจจะน้อยลง หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ สอง คลิปต่อสัปดาห์ก็จะน้อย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 ลงไปแล้วนะครับเพราะว่าโรงเรียนเปิดแล้วนั่นเองนะครับอ่านะโอเคก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อะไรอยู่ที่บ้านก็นะก็อย่าออกไปไหนเยอะแยะนะฮะเดี๋ยวโดนโควิดเข้ามาทำไงอ่ะเออนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะอย่าพูดพร่ำทำเพลงไปดูนะครับท่านผู้ชมอ่านะฮะให้ท่านผู้ชมทำแบบแบบฝึกอะไรก็ได้นะอ่าให้เอียงภาพมาหรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีภาพที่ถ่ายแบบถ่ายต้องถ่ายมุมเอียงเอียงเท่านั้นวิธีทำการยืดภาพนะครับสำหรับภาพนะครับที่มีพื้นเรียบๆเยอะๆนะครับก็จะมันจะไม่ยุ่งยากมากนะครับท่านผู้ชมอ่านะฮะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมก็สามารถใช้ eyedropper ได้เลยนะถ้าสีมันเรียบเป็นสีเดียวกันได้ก็สามารถใช้ eyedropper ได้เลยนะครับอ่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าอยู่นี่โอเคนะครับจากนั้นก็หยดสีนี้มาปุ๊บนะฮะแล้วก็ใช้กระป๋องสีโง่ๆมาเลยครับอ่านะฮะ Paint Bucket Tool นะครับปุ๊บประมาณนี้ก็ได้นะครับใช้เจ้าตัว Spot Healing Brush Tool นะครับในการทำให้มันเนียนนั่นเองนะครับก็ได้เหมือนกันเพราะอันนี้เป็นมองเป็น layer เดียวๆกันอันเดียวกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่าอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับอ่านะครับใครที่มีภาพแบบอ่าเรียบๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับวิธีที่สองครับ easy สุดๆนะครับโยนออกมาอีกอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่านะฮะ ประมาณนี้แล้วก็ merge รวมกันเลยนะก็ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอ่านะฮะโอเคเดี๋ยวเรานะฮะไปดูวิธีอีกวิธีที่สามกันเลยนะครับสำหรับทำภาพเรียบนะใช้ Smudge Tool นะครับอ่า Smudge Tool ก็คือเป็นเครื่องมือที่เอาไว้แบบดึงยืดภาพนะครับที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับก็ไปดูกันได้นะครับปุ๊บทิ้งตัว i เอาไว้นะครับนะครับก็หาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้หายากเหลือเกินอ่า Smudge Tool อยู่ตรงนี้ครับอ่าแล้วก็สามารถดึงนะครับยึบ เอาดึงสิเออนั่นแหละนะครับดึงเข้าไปนะครับให้มันเกิดความเนียนนะครับให้มันปิดให้ได้อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างเสียเวลานิดนึงแต่ว่าอันนี้จะได้งานที่ดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเคครับเป็นเนื้อเดียวกันเนียนเดียวกันแล้วนะฮะเราก็อยากทำตัวนี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะอ่านะครับสำหรับทำภาพที่มี detail เยอะๆนะครับมีสองขั้นตอนนะครับก็คือหนึ่งนะครับท่านผู้ชมคุณสามารถใช้เจ้าตัว Smudge Tool นะครับในการดึงได้เลยนะครับถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องขอบรอบข้างนะครับอ่าภาพมันก็จะยืดๆประมาณนี้นิดนึงเหมือนแบบซิ่งด้วยความเร็ว <laughs> นะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็มีความเนียนอีกระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับภาพจะยืดๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการเก็บรายละเอียด detail ทุกรายละเอียดในภาพเลยอ่ะก็ทำวิธีที่สองตามผมนะครับส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการทำการใช้ Clone Stamp Tool นั่นเองนะครับอ่า Clone Stamp Tool นะครับ คุณก็กด Option นะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีแบบนี้ คุณต้องกด Option ก่อน แล้วก็เลือกบริเวณตรงนี้นะครับ ที่จะโคลนมาอีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า ปึ๊บ นะฮะ อ่า มันก็จะมีขอบสี่เหลี่ยมวงกลมนี้ก็ต้องไปเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นะฮะ ตรงนี้ก็ปึ๊บ อ่า นะครับ เริ่มเนียนขึ้นละ รู้สึกว่าจะไปโดนไอ้นั่นนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไร อ่ะ อัพ อ่า เอาให้เนียนที่สุดนะครับ ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ดูเผินๆก็จะไม่มีอะไร แต่พอดูใกล้ๆนะครับ แม่งวงกลมมาจากไหนเนี่ยนะฮะ เห็นปะนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถใช้เจ้าตัว Spot Healing Brush Tool นะครับ ก็ทำการ ให้มันเนียนซะนะครับ เพราะว่าเป็นชิ้นเดียวกัน ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่โดนหรือว่ามันจะใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ นะฮะ ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน พยายามทำให้เนียนที่สุดนะครับท่านผู้ชม อ่า แล้วผลงานของคุณก็จะออกมาดีนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็เนียนแล้วนะ อ่ะ อาจจะมี อาจจะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่า นะฮะ อาจจะไม่เนียนนิดนึง แต่ก็ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับภาพที่เราจับ rotate เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นหน้าตาเป็นไงนะครับ อ่ะ นะครับ นี่คือหน้าตาที่เราตกแต่งมาทั้งหมดครับ อ่า นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จริงแน่นอนนะครับ ไม่ ไม่ปลอมนะครับ อ่า นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ จบไปแล้วนะครับ คลิปสั้นๆ ห้า นาทีนะครับ ที่อัดมาดิบๆนะ ไม่รู้ตัดเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อืม ก็อาจจะหลายสัปดาห์อยู่นะครับ แต่ว่ารอติดตามได้เลยนะครับ กดปุ่มติดตามได้เลย คลิปคอนเทนต์ใหม่มาแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือคลิปอะไรก็ได้ โอเค ก็ไปละ บาย อ้าว ดูอ่ะ อ้าวลืมปิดเหรอ?